สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารทานเล่นมาฝากกันค่ะสำหรับเมนูที่แนนจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูเฟรนช์ฟรายหน่อไม้ฝรั่งนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะใช้ตัวหน่อไม้ฝรั่ง เราจะไม่ใช้แบบเป็นมันฝรั่งเป็นมันเฟรนช์ฟรายเลย เราจะใช้ตัวหน่อไม้ฝรั่งมาแทน น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเฟรนช์ฟรายหน่อไม้ฝรั่งกันค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เกล็ดขนมปัง แป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่ไก่ พาเมซานชีส พริกไทย เกลือ และ olive oil ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูเฟรนช์ฟรายหน่อไม้ฝรั่งกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ อันนี้แนนเตรียมพวกของที่เอาไว้ชุบ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็เริ่มด้วยอันนี้เลยนะคะ ตัวเกล็ดขนมปัง เราจะปรุงรส ด้วยเกลือ ใส่ลงไปเลย พริกไทยค่ะ แล้วก็พาเมซานชีส จะเอามือคลุกๆ ให้มันเข้ากันหน่อย นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวตัวถ้าใครเก็บต้องเก็บตัวพาเมซานชีสไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนก่อนเอาไปอบเราจะโรยอีกทีนึง โอเค ทีนี้ง่ายๆเลยสำหรับตัวหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นั่นก็แค่ ปอกเปลือกออก เห็นไหมจะขาวๆแบบนี้ เอาที่ปอกอะปอกบางๆ แค่นั้นเองค่ะ ชุบแป้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 2 อันแล้วกัน ชุบแป้ง ให้ทั่วนะคะ ไม่ต้องหนา เอาแค่บางๆพอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะชุบไข่ค่ะ นี่นะคะ ไข่ก็แค่ไข่ไก่ธรรมดาเอามาตีให้แตกแค่นั้นเอง ชุบไข่ เดี๋ยวเราจะลงตัวเกล็ดขนมปังกันค่ะ ชุบให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเกล็ดขนมปังมันจะไม่ติด แค่นี้ บีบีถ้าตัวพาเมซานมันเป็นเส้นแบบเนี้ย เราก็ทำให้มันขาดหน่อย ถ้าใครหาซื้อที่แบบ มันขูดละเอียดกว่านี้ได้ก็จะยิ่งดีนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วางในถาด ตอนนี้ก็อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้นะคะ ที่ไฟ 180 ถึง 200 องศานะคะ โอเค ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็ชุบตัวหน่อไม้ฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แค่นำมาทาน้ำมันนะคะ พรมๆไว้ละกัน ใช้การอบแทนการทอดนะคะ อันนี้เป็น olive oil นะคะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้นะคะที่ 180 ถึง 200 เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบให้ได้สี นี้เอาพรมๆให้มันแบบกรอบๆหน่อยเวลา อบออกมาเสร็จ จะใช้น้ำมันน้อยกว่า การทอดด้วย ถ้าที่บ้านใครมี spray oil ก็ใช้ spray oil เนี่ย ฉีดได้เลยค่ะ จะง่ายกว่า โอเค ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแนนจะโรย พาเมซานชีสเพิ่มหน่อยนะคะ เพื่อความอร่อย โรยทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็นำตัวหน่อไม้ฝรั่งออกจากเตาแล้วนะคะ อันนี้แนนอบที่ 180 ถึง 200 องศานะคะ ประมาณ 5-10 นาทีก็พอค่ะ เอาแค่ตัวชีสอันเนี้ยละลาย แล้วก็ขนมปังเนี่ยมันก็กรอบอยู่แล้วแค่นั้นเอง รสชาติก็จะแบบออกกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศมายองเนสอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำโดยละเอียดนะคะ ได้ที่ foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ